สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเจริญ
และคุณครูบีนะคะ
วันนี้เราจะมาพบกับโครงการรู้ทันขนมกรุบกรอบนะคะ คุณครูมีสาระความรู้มาบอกให้เด็กๆฟัง และผู้ปกครองสามารถเรียนรู้ไปกับเด็กๆด้วยนะคะ ขนมกรุบกรอบมักทำมาจากแป้ง มันฝรั่ง เกลือ ไขมัน และผงชูรส แต่งกลิ่น รส สี ประกอบด้วยแป้ง น้ำตาล ไขมัน ซึ่งให้พลังงาน รับประทานมากเกินไปจะทำให้อ้วนและฟันผุ เกลือมีผลต่อสุขภาพ ทำให้ไตทำงานหนัก เสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง ไตวาย ผงชูรสทำให้ความดันโลหิตสูง อาการแพ้ผงชูรสได้แก่ ชาที่ปาก ลิ้น หน้าร้อนวูบวาบ ผื่นแดงตามตัว แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก มีผลต่อระบบประสาทและสะสมนานๆ จะทำให้มีผลต่อประสาทตา การเกิดมะเร็งและไตวายได้นะคะ ขนมที่ใส่สีฉูดฉาด ถ้าไม่ใส่สีผสมอาหาร อาจจะทำให้เป็นโทษต่อร่างกาย เพราะจะมีโลหะหนัก เช่นตะกั่วจะเป็นพิษต่อทั้งระบบประสาทและไต ขนมลูกอม น้ำตาล หวาน จะทำให้ฟันผุ ขนมทุกชนิดที่ผสมกาแฟ มีคาเฟอีน ซึ่งกระตุ้นให้หัวใจ ทำให้ใจสั่น นอนไม่หลับ น้ำอัดลม มีน้ำ น้ำตาล เจือสี แต่งกลิ่น รส และอัดแก๊ส มีฤทธิ์เป็นกรด กินแล้วจะทำให้ฟันผุ มีลมในกระเพาะ ท้องอืด กรดกัดกระเพาะทำให้ปวดท้องได้ค่ะ ไอติมแท่งมักใส่สีสดใส กรรมวิธีการผลิตไม่ถูกสุขลักษณะ นอกจากสีที่อันตรายยังอาจปนเปื้อนจากจุลินทรีย์ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้นะคะ
ผู้ปกครองได้ทราบถึงโทษของขนมกรุบกรอบแล้วใช่ไหมคะ และได้รู้ถึงส่วนประกอบของที่ขนมกรุบกรอบแล้ว แต่ละชนิดไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองควรแนะนำให้เด็กได้เลือกรับประทานอาหารหรือขนมที่มีประโยชน์โดยนึกถึงหลักสามปอนะคะ คือหนึ่งปอปลอดภัย กินแล้วไม่มีโทษต่อร่างกาย มีออยววันผลิตนะคะ สีไม่ฉูดฉาด มีวันหมดอายุ มีส่วนประกอบ ผู้ปกครองสามารถดูได้นะคะ สองปอประโยชน์ เด็กรับประทานขนมเพราะความอยากใช่ไหมคะ เพราะความอร่อย เราควรสอนให้เด็กได้รู้จักการเปรียบเทียบคุณค่าของขนมที่รับประทาน เช่น ขนมไทย ผลไม้ ซึ่งน่าจะมีประโยชน์มากกว่าในด้านการให้วิตามินเกลือแร่และใยอาหาร ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และท้องไม่ผูกนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับขนมกรุบกรอบ น้ำอัดลมและลูกอมนะคะ สาม ป ประหยัด สอนให้เด็กรู้จักคิดก่อนซื้อว่าสิ่งที่เราซื้อนั้นคุ้มค่าหรือไม่ เปรียบเทียบกับขนมที่ใกล้เคียงกันนะคะ สรุปได้ว่าการรับประทานผลไม้ ข้าว นม จืด น่าจะมีประโยชน์มากกว่าขนมกรุบกรอบน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทานไปมากๆ ก็จะให้โทษกับเรามากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูอยากให้ผู้ปกครองได้นึกถึงหลักสามปนะคะ ที่คุณครูได้ให้ไว้คือปปลอดภัย สองปประโยชน์ สามปประหยัด และฝึกวินัยให้กับเด็กนะคะ ไม่ให้เด็กรับประทานจุกจิก ไม่พร่ำเพรื่อนะคะ ให้กินข้าวตรงเวลา ดื่มนมจืดหรือผลไม้นะคะ คุณครูคิดว่ามีประโยชน์กว่านะคะ สาระทั้งหมดนี้คงมีประโยชน์กับผู้ปกครองไม่มากก็น้อย ผู้ปกครองสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ขอฝากผู้ปกครองไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ